ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาในอีกห้องหนึ่งนะครับห้องข้างๆกันโอ้โหเต็มไปด้วยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมากมายเลย
ใช่ก็แออัดยัดเยียดนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เราเราคอยปรับตกแต่งแล้วก็เตรียมสถานที่ใหม่เราได้สถานที่ใหม่แล้วพิพิธภัณฑ์หลังใหม่อยู่อยู่หน้าโรงเรียนนะครับอยู่ด้านหน้าเป็นอาคารสองชั้น
นะครับ ฮะ ที่ไหนฮะภายในโรงเรียนไหม เป็นอาคารใหม่ อ๋อ
ครับก็คงต่อไปจะไม่ไม่แน่นแบบนี้ละจะขยายแต่ละจุดแล้วก็มีการเอาของไปจัดแสดงเป็นการเล่าเรื่องจากสิ่งของ
อ่าฮะฮะ อ๋อแสดงว่าทาง
นะครับก็ดีขึ้น
อะไรทางกรุงเทพมหานครอนุมัติงบประมาณมา
ครับ สำนักงานเขตก็ช่วยดูแลฝ่ายพัฒนาชุมชนก็รับผิดชอบโดยตรง
ครับ อ่าครับในห้องนี้มีเรื่องราวอะไรบ้างครับผมหันไปเขียนที่
นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของ
ปืนเลย
ใช่ เอ่อที่ที่เราจัดอันนี้อันนี้ไม่ใช่คนของคนบางขุนเทียนนะฮะแต่เป็นคนที่มีถิ่นฐานแล้วก็โยกย้ายเข้ามาในนี้
อืม
คนบางขุนเทียนชายทะเลนี้จะเป็นลักษณะของการอพยพมาจากนอกพื้นที่
ครับ
ซะเยอะ นะครับ
อ๋อ
วันนี้ด้ามสวิงที่ว่าช้อนปลานี้หน้าไม้หน้าไม้นี่ของจริงที่ที่ที่ใช้อยู่ในอดีตแล้วก็ก็มามอบให้ซ่อมแทงปลาไหลก็จะมีเป็นซี่เล็กๆเหมือนกับปลาไหลคล้ายๆกับปลาหลาด
ครับ อ๋อ
นะครับเป็นซี่นี้เราต้องหุ้มไว้อันตรายกับเด็กๆอันนี้คันกระสุนเหมือนธนู
อ๋อ อืมอืมอืม
คนยิงต้องยิงเป็นเอาลูกกระสุนใส่ตรงนี้แล้วยิงถ้ายิงไม่ไม่เป็นก็จะเข้ามือตัวเอง มันจะดีดโดน
อ๋อไม่ใช่ธนูนะฮะแต่ว่า
ไม่ใช่ครับเป็นเขาเรียกคันกระสุนนะครับยิงพวกลิงพวกอะไรเงี้ยที่มาล้วงขโมยของอะไรตามบ้านอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อเลยฮะ อืม โอ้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 
อันนี้จะเป็นเบ็ดตกปลากระพงขาว
อืม
เพราะส่วนส่วนมากตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาชีพทางการประมง
ครับ
คนกรุงเทพในอดีตนะฮะชายทะเลเนี่ยทำวังเลี้ยงกุ้ง นะครับแล้วขยับขึ้นมาก็เป็นนาเกลือ
อืม
จากนาเกลือก็เป็นนาข้าว
อืม อื
นะฮะในในบางขุนเทียนนี่หลากหลายมากเลย
ม ครับ
นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยลูกกลิ้งทำนาเกลือสมุทรเกลือแกงอะครับที่เป็นเม็ดๆส่วนครกนั่นก็คือของนาข้าว
อืมฮึอืมฮึ อืม
ก็คือตำข้าวมีตำกะปิ
อืม
ก็คือที่ยุ่ยๆครับ
ครับ
อ่ามันเค็มส่วนนี้มีมีสาข้าวเหนียว เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะตำพวกข้าวเหนียวพวก
ข้าวเหนียวอ๋อฮะ
ขนมจีนพวกอะไรนี้อันนั้นรั้วสำหรับ
อ๋อ อ๋อ
ตีข้างคันคันนานนาเกลือ
อืมอืมอืม
เราก็จะเก็บเอาไว้มันจะรวมๆไว้หน่อยนะครับตั้งไห
อันนี้แหละจะเป็นของเก่าแหละตรงนี้แหละใช่ไหมของใช้งานในอดีตครับ
ใช่ใช่ครับ เครื่องสีฝัดอันนี้ก็คือนาข้าว
ล้อเกวียนนี่มีลวดลายขนาดนี้ฮะ
ใช่ใช่ฮะอันนี้จัดเขา คัดเลือกล้อที่ยังยังแข็งแรงอยู่แล้วก็มาติดลวดลายเพื่อที่จะใช้ในกระบวนการในการทำ พิธีทางศาสนาอย่างเช่น
อืม
แห่เทียนเข้าพรรษาหรืออะไรพวกเนี้ย
อืม
ตอนนี้พอหลังจาก เเลิกก็คือปัจจุบันนี้มันทันสมัยขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะปลดระวางเราก็จะมาเก็บเก็บเอาไว้ว่าเออเราเคยมีไอ้สิ่งเนี้ยอยู่ในในพื้นที่นี้
มีซากกระดูกช้าง
อันนี้ช้างครับ ตัวนี้ขุดได้ในบ่อเลี้ยงกุ้ง
โอ้ อืม
คือเขาขุดขุดลงไปแล้วก็จะเจอแม้กระทั่งเนี่ยฮะเศษเครื่องอุปกรณ์ พวกเนี้ย
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเขาบอกว่าแถวบางขุนเทียนชายเลเนี่ยไม่มีคนอาศัยอยู่แต่อันนี้ขุดลงไปประมาณหกเมตรอะครับเขาขุดบ่อเพื่อจะเลี้ยงกุ้งเนี่ยแล้วก็จะเจอครับเพราะแสดงว่าฝังอยู่นานแล้ว
อืม เราเจอ อืม
ครับ แล้วก็มาจัดรวมมาแล้วเดี๋ยวก็คงจะพิสูจน์กันอีกทีว่าเออมาสมัยไหนช่วงไหนพวกไหนี่จากเมืองจีนนี่สังคโลกแล้วนะฮะ
ฮะ ครับ
ถ้าขายก็หลายบาทละ มังกรปากหยัก
อ๋อ
สมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้านะครับ
โอ้ อืม
คนแถวนี้ก็ยังคงมีอยู่ ของพวกเครื่องใช้เครื่องนิ้นเผาอะไรพวกนี้แล้วก็จะเก็บเก็บเอาไว้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะขยายให้ให้มันมีพื้นที่มากขึ้น
ครับ ซึ่งของเหล่านี้นี่มาจากชาวบ้าน
ในนี้ทั้งหมด
ละแวกนี้เท่านั้นเลย
ครับผม
นะฮะ
ที่เก็บได้ที่ทั้งหมดห้องนี้จะเป็นของคนในพื้นที่
อืม
แจว ขนาดใหญ่ที่แจวเรือ
โอ้โห
นะครับ
เรือลำแค่ไหนเนี่ยเจ้าขนาดนี้
ตัวนี้จะเป็นเรือที่อันนี้จะไว้สำหรับคัดท้ายเรือ เพราะว่าที่นี่เวลาเอาเอาของทะเลหรือเอาเกลือ
อ๋อครับ
มาเนี่ยก็จะใช้ทางน้ำ
ครับ
ก็จะใช้พวกนี้อยู่ทั้งข้องทั้งอะไรพวกนี้ตัวนี้จะจะเป็นตัวเล่าเรื่องในอนาคตเดี๋ยวถ้ามีการพัฒนาขึ้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นการเล่าเรื่องทั้งหมดแม้กระทั่งพระเครื่อง
อืม อืม อืมฮึ
การที่ว่าเขาไปทางเรือ มีศาลาท่าน้ำแต่ละวัดก็จะมีอยู่ถ้าหากว่ากรุแตก
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะชิ้นเล็กน้อยบางที่เขาก็จะไปบดทำผ้าใหม่ทำฉนวนใหม่
อืมอืม
บางที่เขาก็จะไม่เอาไว้
ครับ
ก็อันนี้อันนี้ของวัดสามปลื้มวัดจักรวรรดิ
อืม
เป็นพระบุเงินบุทองอันนี้อายุไม่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีแล้ว
โอ้โหนี่ในกรุวัดสามปลื้มจริงๆนะฮะโอ้โห
นะครับ ครับผม แต่เป็นพระไม่มีราคาอะไรอะครับเป็นเป็นเป็นพระพระบุเงินบุทองส่วนในนี้เป็นเหรียญกระสาบซึ่งใช้ซื้อขายเพราะว่าคนบางขุนเทียนแถวบริเวณนี้ชายทะเลอยู่ปากแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะนั้นก็จะมีทั้งเหรียญกระสาบทั้งอันนี้ตั้งแต่
ครับ อืม ทำการค้า ครับ
ตั้งแต่เอ่อ เบี้ย
มีเบี้ยหอยฮะตั้งแต่ได้เออยังไม่มีสตังค์เลยนะฮะ
ฮะเบี้ยหอยไล่เบี้ยหอยไปเลยนะครับไล่ไปเป็นเอ่อพดด้วง
พดด้วงครับ
นะครับเป็นสตังรูเป็นมาจนถึงปัจจุบันไล่มาหมดเลยสมัยรัชกาลที่ห้าก็มีเป็นชุดเลย ครับส่วนพระเครื่องอันนี้เอ่อเราเอาไว้สำหรับให้เด็กเขาเขาคิดวิเคราะห์การสืบกัน
อืม
อย่างบางทีเคยมีคุณหมอเขาเขียนว่าสืบจากศพ
ครับ
โดนฆาตกรรมยังไงแต่อันนี้เราสืบจากพระว่าคนที่มาอยู่ในพื้นที่นี้อพยพเข้ามามาจากไหนบ้าง
อืม
ถ้าคนภาคใต้เขานับถือ
อืม
หลวงปู่ทวด
ฮะ
เวลาจะไปไหนคนไทยนะก็จะเอาสิ่งที่ตัวเองนับถือน่าติดตัวไปด้วย
ฮะ อ่า
เพื่อเป็นสิริมงคลเพราะนั้นถ้าเจอหลวงปู่ทวดเยอะแสดงว่าคนภาคใต้ขึ้นมาเยอะหรือคนในชุมชนเนี้ยได้ไปเที่ยวไปมี
ครับ อืมก็แล้วแต่จะวิเคราะห์กัน
การอ่าใช่ใช่
ฮะครับอ๋อ
หรือมีพระพุทธชินราชก็แสดงว่านู่นพิษณุโลกถ้าไม่ไปเที่ยวก็คนพิษณุโลกก็มา
พิษณุแล้วแล้วพระเครื่องที่เราพบเยอะส่วนใหญ่เป็น
ส่วนในนี้จะเป็น
พระที่ไหนครับ
หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรหลวง
อืม
หลวงปู่สุข ก็จะเยอะ
อืมธรรมขับเท่าฮะ
นะครับ อ่าเพราะนั้นอันนี้อันนี้ก็จะจะอยู่แถวแถวชายทะเล นะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนอันนี้นี่รุ่นแรกเลยหลวงพ่อบ้านแหลม
อ๋อวัดบ้านแหลมครับ
ครับหลวงพ่อบ้านแหลมนี่กุกระทิง
อืม
นะครับ ถามว่าเอ่ออันนี้เราไม่กลัวเหรอที่จริงเรากลัวนะแต่เรามีรปภยี่สิบสี่ชั่วโมง ที่เราได้งบสร้างอาคารใหม่เพราะว่าคณะผู้บริหารได้ได้มาเห็นตรงเนี้ย
<laughs> ครับ
คือในนี้ถ้ารวมหมดแล้วมูลค่าที่สูงมากสูงมากๆ
อืมแต่แง่ของเก่าของ เอ่อบูชาของมีค่าเยอะ
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเอามาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับเด็ก
นะครับ
แล้วก็ผู้ที่มาท่องเที่ยว
ปกติเอ่อคนที่มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่นี่ส่วนใหญ่เป็นใครครับนักเรียนนักศึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เด็กเล็กเด็กน้อยคนเฒ่าคนแก่
ส่วนมากเอ่อมากสุดเลยก็คือคนแก่
อ๋อเหรอฮะมารื้อฟื้นความหลังเหรอฮะ
ใช่พาลูกพาหลาน
เหรอฮะ
อ่าบางทีมาทานอาหารทะเลซีฟู้ด
ครับ
เพราะตรงนี้เป็นแนวเส้นตอนนี้ได้รับความนิยมมากเลยอาหารทะเลสดหลังจากนั้นมาก็จะมาแวะเข้ามา
ฮะ เราก็แวะมาดู นี่มันตรงตามตามเป้าประสงค์ของพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าครับที่อยากให้ให้เราเราเป้าหมายของพิพิธภัณฑ์เนี่ยอยากให้ใครเข้ามาชมมากที่สุด
ที่จริงคนในพื้นที่เป็นอันดับแรก
อยากให้คนในพื้นที่ได้
ให้รู้จักตัวตนใช่ฮะเด็กลูกหลานในเนี้ยให้รู้หลักให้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 รู้จัก
อ่า
ปู่ย่าตายายทวดหรือผู้ที่มาเริ่มบุกเบิกตรงเนี้ยให้รู้ก่อน
อ่า อ่าไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเกาหลีกันหมดเลยฮะ
ใช่
อ๋อนั่นคือเป้าหมาย
<laughs> เป้าหมายหลักเลย
แล้วมันมันสม
จากนั้น
ตรงตามเป้าไหมฮะ
อันนี้ตรงเพราะว่าห้องนี้จะเป็นห้องเหมือนกับสื่อการแสดงของโรงเรียนด้วย
ซึ่งหมายว่าคนท้องถิ่นก็มาดูจริงๆ
ใช่เวลาเด็กเรียนสังคมวิทยาสังคมศึกษาประวัติศาสตร์อะไรเนี่ยก็จะพาเข้ามาในนี้แม้กระทั่งบูรณาการกับคณิตศาสตร์เช่นสตางค์นี้จำนวนเท่านี้เท่านี้อะไรเนี่ยเป็นแบงค์เป็นเหรียญกษาปณ์
อ๋อครับ ครับ อืม อ๋อนั่นก็ประโยชน์ครับครับแล้วคนต่างถิ่นเข้ามาดูกันเยอะบ้างไหมฮะ
ก็มาเรียนในนี้ได้นะครับ ต่างถิ่นที่เข้ามาส่วนมากโอ้เยอะมากเยอะมากตอนนี้ยอดของเรามีก็ไม่ต่ำกว่า
อืม
หกหมื่น คนละ
ที่เป็นคน
ที่เข้ามาในนี้ที่ที่เข้ามาศึกษาใช้แหล่งเรียนรู้ที่นี่เป็นเป็นที่ศึกษาทั้งเยาวชนอันนี้ไม่รวมถึงว่าคณะต่างๆที่มาเป็นกลุ่มย่อยนะ
ที่เข้ามาชม อืม อืม ครับ
ครับคณะที่ว่าเป็นทางการมีหนังสือมาอันนี้เราจะ
อ๋อ
ซึ่งน้องๆเขาฝ่าย เนี่ยเจ้าที่อาสาก็จะลงบันทึกเรื่องรายงานที่สำนักงานเขตตลอดทุกเดือน
ครับ ครับ ก็แสดงว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ได้ทำหน้าที่ในการเผยแพร่เรื่องราวได้อย่างเต็มกำลัง
ของเขา สมบูรณ์แบบ
นะฮะ
ฮะแล้วอันนี้ก็มีของแถมด้วยถ้ามาที่นี่ด้านหลังสิบหกไร่โครงการเกษตรน้ำเค็มของโรงเรียนโรงเรียนเราเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงด้วย
ครับ ครับ
ครับระดับประเทศซึ่งเขาจะมาอบรมมาเรียนรู้กันที่นี่ด้วย
อ๋อซึ่งไปดูของจริงได้
ดูของจริงได้แล้วเหมือนกับเป็นตัวย่อไงฮะข้างหลังผมถ้าเป็นแหล่งรู้คล้ายๆกับในถ้ามาชุมชนนี้คุณไม่ต้องไปตามบ้านชาวบ้านก็ได้คุณมาดูที่นี่เราจะมีบ้าน
ข้างหลัง ครับ อืม
มีบ่อเลี้ยงกุ้งมีที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยมีอะไรให้ดูในนั้นแม้กระทั่งกระชังเลี้ยงปลาการอนุบาลสัตว์น้ำซึ่งเด็กก็ใช้ตรงเนี้ยเรียนเพื่อเติมเต็ม
อืม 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 อืม
ที่บ้านเขาขายเก็บใช้โดยไม่ได้มีการทำบัญชีหรืออะไรแต่ทำไมนี่เราใส่กระบวนการนี้ลงไป
อืม
ก็จะเติมเต็มเมื่อเขาโตขึ้นเขารู้จักการใช้จ่ายที่ถูกต้อง
อืม ก็จะทำให้เยาวชนแถวนี้ก็จะรู้จักตัวเองรักท้องถิ่นของตัวเองมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่แล้วท้องถิ่นด้วยแล้ววิถีถิ่นแล้วก็การดำเนินชีวิต
อืม อืมเปิดให้ชมฟรีไหมครับ
นะครับแม้จะ ฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
มีวันหยุดไหมครับเวลา
หยุดจันทร์อังคาร
จันทร์อังคารหยุด
ครับ พุธถึงวันอาทิตย์
เปิดตลอด
เปิดตลอด
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็คือช่วงแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น
แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นวิธีมามายังไงครับ
ก็คือจับจุดจากพระรามสอง
อ่าถนนพระรามสอง
จากเซ็นทรัลพระรามสอง
ครับมุ่งมาฮะ
บิ๊กซีก็ลงคู่ขนาน
ครับ
พอมาถึงสะพานต่างระดับทางแยกเข้าหัวกระบือก็เลี้ยวเข้ามาถนนบางขุนเทียนชายทะเล
ครับ อืม
วิ่งเข้ามาเลยสองข้างทางตรงกลางก็จะเป็นประติมากรรมสัตว์ต่างๆอยู่ที่ตรง
ครับ
เกาะกลางถนน
ครับ
ซ้ายขวาก็เข้ามาข้างในเลยก็จะมีร้านอาหารซีฟู้ด
อืม
อาหารทะเลสดๆตลอดแนวจนสุดทางก็จะมีประติมากรรมปูทะเลทองหลางตัวใหญ่ขวางไว้
ครับ อืม อืม
เลี้ยวขวามา
เจอเลย
ถึงที่นี่เลย
โอเคครับก็ใครนิยมอาหารทะเลใครได้ยินชื่อบางขุนเทียนมานานนมนะครับอยากมาสัมผัสก็มาผมว่าหนึ่งวันเต็มๆมาดูให้ทั่วนะครับก็จะได้ข้อมูลได้รายละเอียดไปมากยิ่งถ้าท่านเคยมีชีวิตอยู่แถบนี้สักครั้งและลืมเลือนไปกลับมาเยี่ยมเยียนนี่น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
ครับผมมาย้อนอดีตกัน
ครับ ครับ
ครับ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรไปยังผู้ชมนะครับบางท่านอาจจะไม่เคยมาอยากมาหรือบางท่านอาจจะได้ยินนะฮะหรือเคยคุ้นเคยที่นี่อยากจะแนะนำหรือฝากฝังอะไรให้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บ้างครับ
เราคงฝากนะครับคงไม่ฝังนะครับ
ครับ ฝากอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ครับ
<laughs> มาได้เลยนะครับอาหารทะเลสดนะครับอร่อยราคายุติธรรมนะ
อือฮึ ครับ ครับ
ถ้าจะคิดว่าแพงผมว่าไม่แพงอ่ะถ้าเราเปรียบเทียบกับคุณภาพ
อือฮึ
นะครับเมื่อคุณมาทานท้องอิ่มแล้วอิ่มท้องแล้วถ้าอยากจะอิ่มสมอง
อืม
ก็ลองมาที่พิพิธภัณฑ์ ที่โรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นบางขุนเทียนจะมี
ที่นี่ ครับมี
อาหารสมองให้ท่านเติมเต็มเข้าไปอีก
ครับ มีเจ้าที่ตลอดเวลา
แน่นอนครับ
ครูเกรียงศักดิ์เองอยู่ตลอดด้วยไหมฮะ
อยู่อยู่ตลอดเลยครับครับผม
โอ้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งต้นแบบของแหล่งเรียนรู้นะครับที่เรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่อยากให้เยี่ยมชมกันไม่ต้องเป็นคนท้องถิ่นมาก็ดีครับทั้งนี้นั้นก็เพื่อเราจะได้รู้จักตัวเองรักท้องถิ่นของตัวเองวันนี้ขอขอบคุณครูเกรียงศักดิ์เป็นอย่างมากครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับยินดีครับผมสวัสดีครับ
ถามว่ามีความสุขจากไหนบ้างความสุขมีจากใจ หนึ่งจากใจคนเรานี้มันกลั่นออกมาจากสิ่งที่ในตลาดก็ไม่มีขายขายเฉพาะที่คนเดินตามรอยพ่อที่เราได้รับความสุขอย่างนี้คือหนึ่งเพราะว่าพระองค์ท่านเวลาท่านเหนื่อยท่านทรงประชวรท่านฟื้นขึ้นมาท่านก็ลงเล็งเห็นว่าน้ำท่วมนะน้ำท่วมแก้ไขอย่างไรน้ำแห้งชาวบ้านเนี่ยเขาจะอยู่อย่างไรและวันไหนไม่มีน้ำควรจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านทรงงานอย่างนี้ผมเองก็เดินตามรอยพ่อผมเองก็ผมคิดว่าผมไม่เหนื่อยผมมีความสุขเมื่อผมได้ทำงานเดินตามรอยพ่อและผมพร้อมที่จะอุทิศเวลามีค่าของผมให้กับชุมชนให้กับคนอื่นเขาถ่ายทอดเป็นวิทยาทานไม่ว่าตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อยจนกระทั่งผู้สูงอายุ ในนี้หน่วยงานภาครัฐหลายๆหน่วยงานเข้ามาติดต่อให้ลุงเมย์ไปบรรยาย หลายๆหน่วยงานติดต่อเข้ามาศึกษาดูงานและเปลี่ยนเรียนรู้ถือว่านั้นประสบความสำเร็จและเขาคำไรชีวิตแล้วเราอย่าไปคิดว่าเป็นเงินเป็นทองส่วนที่ได้ไล่ลักษณะอย่างนี้น้อยคนมากที่โอกาสดีๆที่กว่าจะมาถึงแต่ถ้าเราทำด้วยใจรักทำด้วยความผูกพันทำด้วยความซื่อสัตย์กับตัวเอง ความสุขล้นเหลือที่จะได้มาและสิ่งที่ว่าคนอื่นก็ไม่ได้เราก็ได้